อ่านแล้วใช่ไหม งงๆหน่อยนะครับ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Game About Literally Doing Your Tax นะครับผม ก็คือแปลภาษาไทยก็คือเกมเกี่ยวกับการจัดการเรื่องภาษีของคุณนะครับ ก็งงๆจริงดูจากภาพเกมน่าจะเป็นเกมแบบอินดี้ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ปัญหาคืออ่านไปอ่านมามันมี tag horror ด้วย <laughs> ก็เลยเอ๊ะสงสัยว่ามันจะมีได้ยังไงนะครับ ก็เลยลองเล่นดูนะครับผม ว่าก็ตามตรงก็ไม่รู้ว่าตัวเกมมันจะนำเสนอแบบไหนนะครับ ให้เราทำการเก็บนะครับเรื่องของภาษีนะครับ ไปทางซ้ายเอาเป็นลดหย่อนใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดอะไรที่ไม่เกี่ยวกันนะครับ เป็นขยะก็ไปทางขวา ข้างบนมีเครื่องคิดเลขนะครับ ผมใช้ในการคำนวณภาษีที่หักได้แล้วมั้ง เกมก็ง่ายๆครับ เอาภาษีนะครับ เก็บคืนไปทางซ้าย เอาขยะเก็บคืนไปทางขวา ลักษณะนี้นะครับ คือลองเปิดดูนะครับ คอนเซปต์ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองเล่นว่าจริง ๆ มันจะเป็นยังไงครับ วันแรกก็จะสามารถเอาภาษีมาหักคืนได้แบบนี้ละมั้งครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแม่นนะครับ ปกติภาษีผมจ่ายคืนอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ค่อยเจออันที่มันหักคืนเท่าไหร่เลย ไงก็แล้วแต่นะครับผมได้ภาษีเงินคืนนะครับที่ อ่า หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเหรียญตีเป็นเงินบาทนี่เยอะนะ งงๆนะครับ ใครแม่นเรื่องภาษีบอกได้ครับ แต่ผมจะมาดูเดี๋ยวมันจะ horror ยังไงแค่นั้นเอง โอเค ไปครับวันต่อไป เรื่องลายเซ็นอย่าไปทักนะครับ เพราะว่ามันห่วยแตก <laughs> ขอบคุณค่ะ เท่าที่อ่านดูเขาบอกว่ามีเวลา เจ็ด วันนะครับผมและสิ่งแปลกๆจะเกิดขึ้น ซึ่งผมก็จะพยายาม speedrun ไปแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้คืออะไร เงินด่วนเงินดี ทักตอนนี้สิจ๊ะ free money นะครับ ขยะครับ ไม่เกี่ยวกันไปนะครับ เอ๊ะ อันนั้นมันไม่ได้ปั๊มว่า tax นะครับ คือผิดหรือไม่ผิดอ่ะ อันนี้บิล บิลน่าจะเป็นบิลจ่าย ถูกต้องครับ แสดงว่าเป็นขยะทิ้งไป เงินทิ้ง อันนี้ไปทางนี้ อันนี้ไปทางนี้ เอ๊ะ แล้วทำไมมาถึงไม่ปั๊มคำว่า tax ครับบางอัน มันเป็นใบที่ผิดพลาดหรือเปล่าครับ หรือเป็นแค่เขาเรียกว่าไปรษณีย์เฉยๆอันนี้ เดี๋ยวรอดูซิว่ามันจะมีขึ้นว่าผิดพลาดกี่อันหรือเปล่านะครับ อือฮึ บรรยากาศก็สบายๆครับ คือนี่เล่นแล้วก็กะจะเจอ horror อย่างเดียวเลย โอเคครับ เราทิ้งไป สิบแปด ชิ้น เราเก็บไป สิบสอง ชิ้นนะครับ ได้ภาษีเงินคืนมา สามหมื่น กว่า โอเค อ่าฮะ อ่าฮะ เมื่อกี้ <laughs> ก่อนจะอัดคลิปนี่แบบแคะจมูกมา เราเปิดมาก็อ้อเจ็บจมูก <laughs> ต้องพยายามน้ำบีบๆ อันนี้น่าจะเป็นเช็คมั้ง เช็คเก็บไป ก็คือหลักๆ อันนี้สำคัญเหรอครับ ไม่แน่ใจว่าสำคัญคืออะไรก็แยกไปแล้วกัน เงินด่วน เช็ค น่าจะเป็นไฟแนนซ์บ้าน หรือไม่ก็ประกันบ้าน ไอ อาร์ เอส important คืออะไรวะ ไม่รู้นะครับ ผมจำแค่ว่าอะไรที่มันใส่ซองไว้ก็คือแยกไปทางซ้ายแล้วกัน อ่ะ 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 ไม่มีอะไรขึ้นว่าถูกหรือผิด ผมก็ไปของผมเรื่อยๆแล้วกัน หวังว่าจะถูก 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 มีใครกระซิบสักอย่างที่หูข้างขวาของผมครับ จะมาก็มาเลยอย่ามากระซิบกระซาบ มาเร็วรอเจอตัวอยู่ มีไหม วันที่สามครับ แสดงว่านี่จะเป็นความ horror หน่อยๆนะครับ แต่เสียงดนตรีมันกลบอยู่ ไม่เป็นไร เราดูต่อไป อาจอยู่ใช่ไหมอาจอยู่ดีเยี่ยมครับ เออ เราเก็บมาได้สิบเจ็ดนะครับ โยนทิ้งไปสิบสาม ได้ภาษีเงินคืนมา ห้าหมื่น กว่า ผมว่าเรื่องเรียงถูกหรือผิดเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับ ตราบใดที่เงินไม่ติดลบครับ เป็นพอใจนะครับ อันนี้เอาเป็นภาษาไทยแล้วกัน not อ่า <laughs> ลายเซ็นแบบส้นตึกมาก ไงก็แล้วแต่นะครับ เข้าสู่วันที่สี่ครับ อ่า เก็บไปทางซ้าย เอ๊ะ ทำไมวันนี้มีแต่กระดาษแปลกๆอ่ะ เอ๊ะ มีแต่กระดาษแปลกๆให้อันนี้ ไม่มีอะไรที่เก็บได้เลยเหรอ เฮ้ย ทำไมกระดาษเหมือนไม่ลดเลยครับ เอ๊ะ เฮ้ย แปลกจัง สังเกตมองรอบๆจอผมว่าต้องมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่แน่เลยครับ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ เอ๊ะ แปลกนะ แปลกนะ ได้ศูนย์ใช่ไหมแบบนี้ โยนทิ้งไปเพียบเลยครับ คือนึกถึงสำนวนนะครับผม Death and taxes นะครับผม คนเราถ้ามีชีวิตอยู่นะครับผมไม่มีทางหนีพ้นเรื่องความตายและการจ่ายภาษีนะครับ เป็นสำนวนที่ใช้กันทั่วโลกนะครับผม โอเค อันนี้เอาเป็นนอนหนูธรรมดาพอแล้วกัน ไงก็แล้วแต่ครับ นึกถึงเกม <laughs> Death and taxes ที่เคยเล่นนะครับ ยังไม่ได้ไปเล่นต่อเลย โอเค กลับมาปกติ วันที่ห้านะครับ ข้างบน มือข้างซ้าย มือข้าง ปกติมือขยับใช่ไหมครับ ผมไม่เคยมอง ไม่เคยสังเกตเลย โอเค โอเค อ่าฮะ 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 อ่ะ โยนผิดไปอันนึง <laughs> อยากลอง อยากลอง ไม่ใช่อะไร อยากรู้มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดผมโยนผิดเงินตรงเครื่องคิดเลขมันจะลดใช่ป่ะ อ่า สมมติ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เงินมันจะคล้ายๆกับเอาไปหักคืนยากใช่ไหมครับ ไม่ได้ ก็ต้องพยายามแยกดีๆครับ ให้เราได้เงินคืนมากที่สุด ละมั้งครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อ่ะ ผิดอัน ชึบ อ๋อ <laughs> มันเริ่มมาแล้ว มาสักที เริ่มปล่อยให้แห้งเหี่ยวตั้งนาน โอเคครับ บอกว่ามีเวลาเจ็ดวันใช่ไหม เอ้ย แต่วันนี้ไม่มีกาแฟนะครับ เท่าที่เห็น หักคืนได้ สองหมื่น กว่าเหรอ จะมีตาปั๊มไหมอ๋อ โอเค ดินสออยู่นี่ครับ อันนี้เอาเป็นสัญลักษณ์นะครับผม เป็นกากบาท จริงๆจะเขียนตัว N ออกมาให้ได้ยังไง อันนี้วาดเป็นรูปดาวก็ได้ครับ เซรามูนจะลงทันแก โอเค yes เหมือนตาปั๊มทุกวันมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อันนี้ เหมือนแก้วกาแฟนะครับ เป็นคราบเลอะๆ โอเค เคยรู้สึกไหมว่าถูกจ้องมอง น่าจะเป็น security นะครับของบ้าน ก็งงๆหน่อยนะครับว่าคืออะไร มันอาจจะพยายามใส่ความ creepy เข้าไป รู้สึกเหมือนติดอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเราอาจจะเป็นแค่พนักงานคัดแยกเอ่อภาษีหรือเปล่าครับ หรือว่าเราเป็นคนที่ต้องจ่ายภาษี ไม่แน่ใจนะครับ ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน คือผมไม่ได้รู้ background อะเรื่องภาษีมากนักครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ <laughs> มีหน้าที่จ่ายอย่างเดียว <laughs> พูดแล้วก็ช้ำใจหอยหลอดเอ้ยเฮ้ยแต่ว่าต้องบอกว่าพนักงานที่กรมสรรพากรนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมแต่ของผมค่อนข้างดีนะครับ อาจจะเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่คุยกับเราดีๆนะครับเพราะว่าเราจ่ายเงินเขา <laughs> ถ้าคุยไม่ดีจะไม่มีใครอยากจ่าย Stop เหรอ No <laughs> I want stop man โอเค ต่อไปเราก็จ่ายไปจ่ายไปไม่รู้ว่าถูกหรือผิดอะปกติถ้าเกิดที่ผมเคยเล่นมาถ้าเกิดเราผิดนะครับมันจะแบบส่งมาว่าเอ้ยมึงทำพลาดนะอะไรประมาณนี้ โอเค แล้วภาษีวันนี้เป็นยังไงบ้าง jump scare ป่ะ jump scare ป่ะรออยู่รออยู่รออยู่ มันสำคัญด้วยอย่างนั้นเหรอ อ่ะฮะที่เราต้องมาทำเรื่องแบบนี้ เงินคืนที่ เงินมันแกว่งๆฮะ อุ้ยผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วมาหน่อยมาหน่อยกูรอเจอตั้งนานแล้ว อ่ะ come on come on ผี come on อยากเจอ เอา มีไหม ฮะ come to me เหรอ come near me เหรอหรือว่า come in me <laughs> ไงก็แล้วแต่อ่า สรุปแล้วเราต้องยังไงอะอ่าไม่รู้ครับมันน่าจะแค่แค่เซ็นให้โง่ๆเฉยๆอะวาดวงแหวนแปรธาตุแล้วกันครับเผื่อจะชุบชีวิตน้องชายขึ้นมาได้ <laughs> เอาจะเอาร่างกายของนายคืนมา ไปดูซะนะครับแขนกลคนแปรธาตุสนุกมากครับไม่ Netflix ปะ ยังไงต่ออ๋อแปลกๆดีนะครับนอกเรื่องหน่อยนะครับเพราะว่าเกมมัน <laughs> มันไม่มีอะไรให้พูดถึงเลยและใบนี้คือซ้ายหรือขวาแปลกๆไปทางขวาแล้วกันผมจะเก็บเฉพาะที่เป็นรูปซองกระดาษแล้วกันนะครับ โอเค เอ๊ะผมสังเกตหรือเปล่าว่ามันไม่ยุบอะ ปัดทิ้งไปนะครับผมจะไปให้ถึงเฉพาะซองใบล่างสุดเท่านั้นนะครับเอ๊ะหรือว่ามันให้เราเก็บวะผมว่าสักสักพักต้องถึงแหละ ผมสแปมไปเร็วๆเลย ผมว่ามันต้องตอนจังหวะที่เรากำลัง concentrate ครับแล้วมันจะจ้ำใส่เราว่าฉะนั้นอ่ะอ่ะกูกูแกล้งว่า concentrate แล้วกันแต่ตอนนี้หัวกำลังคิดถึงอะไรอาจจะถึงแล้วครับ เก็บ โอ้เก็บไม่ได้ครับ โอเค ยังอยากกลับไปอยู่ไหม กลับไปไหนอ่ะ เอ่อ ลากไปที่ no ลากไปที่ no ไม่ได้อ่ะบังคับซะขนาดนี้มันเนี่ยมันมันลากลง no ไม่ได้ถ้าคนไม่เชื่อไถลงไถลงเนี่ยนี่คือทางลงนะมันไม่ลงให้แต่ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้อ่ะ เอาเป็นว่าก็ก็ yes แล้วกันถ้าตัวเกมจะบังคับ yeah บังคับว่าต้อง yes นี่นาทำไงได้ โอ้ อะไรน่ะ เหมือนสภาพเหมือนคนไร้บ้านเลยครับ คืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นรูปคำว่าซื้อบ้านนะครับทางซ้ายส่วนทางขวาคือภาษีภาษีภาษีเหรอ อ่าฮะ เอ่อ กลับไปนอนซะ ดวงตา ภาษี เงินดอลลาร์ ภาษี คือถ้าเกิดประมาณว่าสื่อสารถ้าเกิดเราแบบวุ่นวายเรื่องการจ่ายภาษีมากนักเราจะเป็นบ้าหรือเปล่า เพราะจริงๆทุกวันนี้ก็พยายามไม่มองนะครับว่าภาษีต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ รู้แค่ว่าตอนโดน <laughs> ตอนโดนก็จะ โอ้โหเจ็บ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปีปีหนึ่งโดนอยู่ไม่กี่รอบเองก็ตามนั้นไป อ่าฮะ แล้วผมต้องปัดทิ้งเหรอ หรือยังไงอ่ะ มือซ้ายเริ่มขยับแปลกๆ คืออะไร ยังไง ดวงตา อ่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นตัวอักษรมันจะไปทางซ้ายแล้วกันครับ อะไรแปลกๆมันจะไปทางขวา อยากจะกลับไป ไปเร็ว ตัวอักษร ตัวอักษร ดวงตาไปขวา คงจะพยายามเคลียร์จนกว่าจะถึงล่างสุดนะครับ ผมคิดว่าการแยกซ้ายขวาไม่ได้ส่งผลต่อ gameplay ครับ จะถึงใบล่างสุดละ เราเป็นไรอะครับ ถูกบังคับให้ต้องมานั่งคัดแยกเอกสารจนกว่าจะตายงั้นเหรอ โอเค โอเค มาดิ จะแล้วก็จัดมา เสียงมัน โอ้ พาราเหรอ หรือว่าอะไร ดีคอเจน ซาร่า ไม่ยาสามชั้น สักอย่างหนึ่งให้หยิบเหรอ หยิบไม่ได้ อะไรเราเป็นเด็ก เราเป็นคนติดยาเหรอ ที่เขาบังคับให้แยกงานเหรอ ไม่รู้ครับ อ่ะ กดผิด <laughs> กดผิด เผลอกดซ้ายพอดีเลย อ่า อ่า <laughs> กำลังจะกด ฮะ กลับไปอันที่หนึ่งใหม่เหรอ โอ้ คืออะไรอ่ะ เผลอไปกดซ้ายว่าจะกลับไปกินยาไหมเหรอ ร้องไห้ด้วย แล้วถ้ากดขวาจะเป็นยังไงอ่ะ คืออะไรอ่ะ นี่เครดิตนะครับผม produce sound นะครับผมโดยจอชอ่ะฮะ โปรแกรมโดยบรันดอน art โดยเดมาโกเอ่อ art และดีไซน์โดยวินส์ แล้วก็เกมสร้างใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ขอบคุณที่เล่น แล้วก็เป็นประชาชนที่ดีในการจ่ายภาษีซะล่ะ ก็เอาไปทำเรื่องดีๆแล้วกันนะ <laughs> จ่ายอะจ่ายอยู่แล้วเป็นเรื่องที่แบบคนทำงานต้องจ่าย แล้วถ้าเกิดผมไปทางขวาจะเป็นยังไงอ่ะ ใช้เวลาเล่นไม่นานเดี๋ยวผม speedrun ไปนะครับแป๊บเดียวผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดผมไปทางขวาจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาผิดให้หมดเลยครับ โดยที่ผมจะไม่สนถูกผิดครับ ผมจะโยนทุกอย่างไปทางขวาให้หมดนะครับ รอบนี้ดูว่าถ้าเกิดผมทำให้เงินผมติดลบเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับในฉากจบของเรื่องราว แต่เดี๋ยวต้องถึงยาเมื่อกี้ที่ผมจะลองไปทางขวาดูครับ speedrun แป๊บเดียว โอเค รอบนี้ให้เลือกใช่ไหมว่าจะกินยาหรือไม่กิน รอบนี้ต้องกดไปทางขวานะครับ เพราะรอบที่แล้วกดซ้ายไปละ ปิดประตูดังปึ้ง แล้วจะยังไงบ้างถ้าเกิดเรา reject ยาตรงนี้ล่ะ เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านนะครับว่าใบสุดท้ายมันจะคือใบอะไร แล้วอยากจะกลับไปไหม ไม่ อ่า ถ้าไม่จะเป็นยังไงอยากรู้ ถ้าไปทางซ้ายจะหัวเราะ เอ้ย จะร้องไห้ อ๋อ ประมาณว่าคราวนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นหนทางมืดเหรอ ผมไม่ get อะไม่ get ไม่ get way นี่ครับ ว่าเมื่อเราไม่กลับไปยุ่งกับภาษี เราก็จะเป็นคนน่าสงสารคนไร้บ้านเนี่ยเหรอ แต่ว่าเครดิตนะครับ ก็ดูจะดำมืดหน่อยนะครับผม เครดิตเดียวกันนะครับ ชื่อเดิมแต่ว่า art ดูแปลกไปนะครับ ขอบคุณที่เล่น เป็นประชาชนที่ดีแล้วก็จ่ายภาษี ใช่ครับ ไม่ get <laughs> ไม่ get เลยค่ะ เอาเป็นว่าก็ไปคุยกันต่อในคอมเมนต์นะครับ เป็นการ creator ที่ดีนะครับผลักภาระไปคอมเมนต์นะครับ ให้คนไปคุยกันต่อแล้วก็ไปนั่งดูนะครับ เออ ดีนี่หว่า งั้นก็แล้วแต่นะครับผม และนี่คือ A Game About Literally Doing Your Tax หรือเกมเกี่ยวกับภาษีนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน บรรยากาศค่อนข้าง creepy ดีนะครับ เพียงแต่ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับ ว่าสิ่งที่เขาสื่อสารคืออะไรกันแน่ เป็นการเอาเจ้าพวกใบต่างๆมาลดหย่อนภาษีใช่ไหม ซึ่งถ้าใช่ก็ถูกต้องครับ ก็ดีครับ ได้ภาษีเงินคืนได้อยู่ ก็โอเค ประมาณนั้นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากมากครับ ดูจบอย่าลืมกดไลค์ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ